ครับสวัสดีครับวันนี้ผมเอาพระมาโชว์นะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวมหาเศรษฐี เนื้อสังกะสี100 ปีนะครับวัดโตนดเตี้ยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่2แล้วนะครับของวัดโตนดเตี้ยนะครับที่ สร้างจากวัสดุที่เป็นสังกะสีนะครับสังกะสี100 ปี นะครับ ซึ่ง มีอายุตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 แล้วนะครับ รุ่นนี้ครับสร้างหลังจากรุ่นที่ 1แล้วราวปีหนึ่งได้อยู่นะครับประมาณนี้ จะเป็นพิมพ์แบบ เจ้าสัวครับ คือรุ่นหนึ่งจะเป็นแบบเสมานะครับผมติดลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับใต้ลิงก์เป็นเหรียญรุ่นที่ 1 นะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่2นะก็จะพิมพ์สังเกตดูนะครับก็จะเป็น2ด้านเช่นกันนะครับพิมพ์2ด้านนะฮะ ผมใส่กรอบไว้นะครับพอดีผมมีเหรียญเดียว ก็เลยใส่กรอบไว้มันชัดเจนหรือเปล่านะ นี่ครับ ด้านหลังครับเช่นกันครับก็ผิดเป็น ยันพุทธซ้อนนะครับเช่นเดียวกับรุ่นที่1นะเหมือนกัน ด้านล่างก็พิมพ์วัดโตนดเตี้ยจังหวัดอยุธยาครับ เป็นเหรียญที่ราคาไม่ได้แพงนะครับ คือ นักสะสมรุ่นใหม่ๆเนี่ยผมว่าเช่าไว้จะดีมากเลยนะครับเพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็เป็นพระแท้ด้วยครับ แต่ที่วัดเนี่ยผมไปดูที่วัดแล้วไม่มีแล้วนะครับน่าจะหมดแล้วนะครับก็ลอง ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองหาเช่าดูนะครับตาม เว็บไซต์ต่างๆหรือว่าคนที่รู้จักดูนะครับเพราะว่าเป็นวัสดุโบราณ นะครับ ความเชื่อเขาก็ว่าจะเข้มขลังนะฮะเข้มขลังในพิธีด้วยนะฮะเพราะว่ามีพระเกจิจากอยุธยามาหลายองค์ด้วยนะครับ เช่นหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อรวยอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ โอเคครับสวัสดีครับ